นกนกกระจอกเทศออกลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่
เป็นไข่
เป็นไข่ เมื่อกี้บอกว่าเป็นตัว
ไม่บอกบอกว่ามันคือประโยคคำถามพี่
อ๋อเหรอ
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ Paokung photo ครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้ไปถ่ายรูปกัน วันนี้มาชวนเพื่อนๆไปเที่ยวกับเด็กๆครับ เพราะว่าเป็นช่วงปิดเทอมแล้ว แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราก่อนนะครับ ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันเลยครับ ไปกันเลยครับ ครับ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวนะครับ <laughs> แล้วก็แวะเติมพลังก่อนนะครับอ่ากินไอติมกันก่อนครับ นี่นี่ครับไอติมครับ
อร่อยไหม
อร่อยไหมลูก จะไปเที่ยวไหนครับวันนี้
จะไป ดูไดโนเสาร์
คนละ
ดูเครื่องบิน
ดูเครื่องบิน
มันไปแล้ว
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่
ดูไดโนเสาร์
อ่าไปดูไดโนเสาร์ นี่ครับ ไอติมยั่วๆนะครับอืม
Wow!
ยี่สิบห้าบาท
เดี๋ยวเจอกันครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
One eternity later.
มาคุงตัวอะไรลูก
ไม่รู้ค่ะ
เคบาบารี
เก็บบาบารีครับเก็บบา
ยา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 จะตกตกลงไปเอาว่าอะไรเลยเอาไม่ได้น่ะ
จระเข้กินอะไรน่ะ แล้วจระเข้มันกินเต่า
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในกรงนกแล้วนะครับ ที่สวนสัตว์เขาเขียวนะครับ นี่เรากำลังพาเด็กๆเที่ยว ชมนกนะครับ
นี่หัวหัวนี่นี่หัวหัวสวย
นกยูงครับ ตัวอะไรครับมาคุง
นกกระจอกเทศ
ไหนนกกระจอกเทศ
ที่บินอยู่มันคืออะไรอ่ะ นกอะไรอ่ะที่ที่บินสูงๆอ่ะตัวใหญ่อ่ะตัวนั้นอะไรอ่ะ
ไหนลูก
มันบินมัน
นกกระยางหรือเปล่าใช่ไหม
นกนกกระจอกเทศออกลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่
เป็นไข่
เป็นไข่ เมื่อกี้บอกว่าเป็นตัว
ไม่บอกบอกว่ามันคือประโยคคำถามพี่
อ๋อเหรอ มารู้จ้าง ถึงแล้วสวนสัตว์นะลูก
ไม่ตื่นสักที
อะไรลูกไหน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 มันคืออะไร
มันมันคือแรดแรด
ไหน
นี่นี่นี่
นี่เหรอ
ใช่
แรดหรือเปล่า
ใช่ครับ
เออมันอยู่ตรงไหนอะ
นี่นี่นี่
เหรออุ้ยไหนตัวจริงมันอยู่ไหนล่ะ
ตัวจริง ตัวจริงมัน
ไปดูไหมไปดูไหมจะพาไปดู
ใช่จะไปดูเย่แรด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  ตัวท่าน คืออะไรอ่ะ มาลายอยู่กับแรดครับ
อะไรนะลูก
มาลายอยู่กับแรด
เหรอไหนแรด
นี่นี่นี่
นู่นเหรอ ตัวอะไรลูก
โอ้ my god แรด
แรดเหรอ
ใช่ครับ good
ไม่เงยหน้า ถ่ายรูปกลับมาได้สิ
มาเลย
มาเลย
เอ้ยมันฉี่แล้วฉี่ฉี่
อะไรนะลูก เหม็นอะไรอ่ะ
เอ้าฉี่ของมาละ
มามาควง
ไปใจด้วย
มาควง
โซจังเห็นอะไรนะ
เห็น งู
เหรองูอยู่ตรงไหนลูก
งูมันอยู่ในสาย
อยู่มันอยู่ในสัตว์ จริงเหรอ งูมันอยู่ในกรงหรือเปล่า
ใช่ มันนอนแล้วเหรอ
มันนอนหรือเปล่า โซจังเห็นมันนอนหรือเปล่า ไม่เห็นอ้าวแล้วทำไมโซจังรู้ว่ามันนอนอ่ะ
มันหลับไปแล้ว
มันหลับไปแล้ว
ช้างก็หลับไปแล้ว
ช้างก็หลับไปแล้ว
เสือ
เสืออะไร
เสือเสือดาว
เสือมันอยู่ในกรงไง
มันไปนอนแล้วเหรอ
มันไปนอนแล้ว เย็นแล้ว
ระวังด้วยนะ มันจะกระโดด
จังอยากไปดูเสือเหรอ
ไม่อยากดู
ฮะ
อยากอยากอยากดูจีราฟ
อยากดูยีราฟเหรอ
จะกลับแล้ว
จะกลับแล้ว ไหนจะกลับแล้วทำยังไงอ่ะ บ๊ายบายไหมบ๊ายบาย
จ้า
บังหน้า
เอาคงไม่เลื่อนอ่ะ
เอาเร็วเร็วเร็ว
มาเถอะหนึ่งสอง
ป้าป้าจีราฟสวัสดีครับมือมาคงลื่น
เอาใหม่หนึ่งอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง
ครับตอนนี้เราก็ได้เสร็จภารกิจแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Paokung photo ด้วยนะครับ เราพบกันใหม่ครับ ไปแล้วครับ
โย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 